สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับจัดชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วฮะ ชุดนี้ 21,900 ฮะ ติดตั้งใน Isuzu d-max All New 2022 นะครับ นี่ครับทั้งชุดเป็นแบบนี้นะฮะ ใส่ไฟให้เรียบร้อย งานซาวสวยนะฮะ หุ้มหนังเป็นสีดำล้วน เลือกใช้ไฟเป็นสี Ice Blue ฮะ โอเคนะครับ เริ่มกันที่แผงประตูหน้า 6644 ครับ แผงหลัง 6644 ขับด้วย YSK นะครับ 2,200 วัตต์ Max นะครับ ตัวนี้ฮะ ภายใต้แบรนด์ YSK ขับทั้งแผงประตูหน้าและแผงหลังนะครับ ทั้งหมด 16 ดอกนะฮะ 6 นิ้ว 8 ดอก 4 นิ้ว 8 ดอก เป็น 16 ดอกครับผม โอเคนะฮะ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ Power Amp ตัวใหญ่ YSK นะครับ 1,000.1 ขับ sub 10 นิ้วโครงปั๊มนะฮะไว้คู่ภายใต้แบรนด์ YSK ครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band นะครับ ตัวนี้ฮะ preamp 7 band นะครับ ตัวสีเขียวนะครับ แผงประตูหน้าครึ่งท่อนเล็กนะฮะ นี่ครับ ให้อะคริลิกครอบลำโพงทุกจุดนะฮะ ได้แบบนี้กันไปเลย 21,900 ฮะ ชุดดีๆ โปรโมชั่นแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะฮะ มีอีกไม่กี่ชุดก็จะหมดแล้วนะฮะสำหรับใครสนใจ inbox ได้เลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับในช่อง YouTube ให้นาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ